สบายดีพี่น้อง สาวน้อยก็ได้สบายดี
สบายดีสบายดีจ้าพี่น้องโอ้ยเสียงสาวนอมมาแล้ว
ไปจ้าเอสาวอ้นกับเบ้านากันเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ โอ้บ่แม่นเนาะจ้าเอ
สบายดีจ้า
สาวอ้นก็สิมาเก็บงานแทนเบ้านาพี่น้องบ่นะเพิ่นผสมปูนเนาะซั่น
ซอย เขาสิเฮ็ดหยังดอก
ยังบ่ได้จบเลยปูนมีแต่เก็บสีตัวนี้
ใช่
มาเก็บสี
เอาเอาแผ่นเรียบมาห้องดู ก็ ลืมไปแล้วคิดใหม่เว้ยสบายดีเนาะ เพื่อนที่ดีเลย พูดแผ่นเรียบอยู่นอก เก็บสีบานประตูก่อน
อันแหล้วเจ้าบ่หาแนวห้องเลย ลายบ่แล้ว บ่ได้ออกเลย
บอกบอกให้มันแห้งผักก่อนให้มันแห้งก่อน
ฮะ
ถูก็ออกเลยอ้นถูแท้นะเจ้าสุไปคู่เด้อนะกะโลเจ้ามาก่อนนั่นแหละ
ว้ายจะโดน
บ่ เมานะที่ท่าบานประตูกับ
สองสี่
สะอ้นเด้อพี่น้อง สะอ้นนี่เดี๋ยวสิถึงถึงถึง ถ้าบ่ใส่ตัวลุ่มทาตัวลุ่มก่อน
โอ้ยยังบ่ได้ขึ้นง่ายพี่น้องเป็นยัง สร้างเป็ดก็บ่มาพี่น้องเอ้ย
ทาให้เป็นได้อ้นเลยไว้มันสิทาโป๊ะๆใส่หั่นได้
โทรนำนี่ก็ ข้าวมัดเขามัน
ทาบ่ต้องทาหนาบาดเดียวทาบางไปซะก่อนทวิตหันแล้วจังมาลืม เฮาเห็นผัวเฮาบอกให้เฮาเฮ็ดค่ะ
แนะนำฉันบอก
เวลามัน เวลาสีแห้งมันจังบ่เป็นตู้
นี่ก็ซอยเจ้าของเพื่อนซอยเห็ดบักหลายๆนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เฮายังให้มันแล้วไว คือว่าจะให้แล้วไวปานใดมันแห้งซ่าลงซ่าลง
ทางรถทาง
บังข่อย
มันจะเหนียวเนาะ
สาวอ้นสิทาบานอันโตป้องลุ่มก่อนพี่น้อง
ลองไปกิน
อืมเติมสีอันนั้นใช่
กินเนอะ
ทินเนอร์ใช่
โอ
คิวไว้ได้ค่ะ
้ ได้ดมทินเนอร์
หัว หัวสาวอ้นโอ้โหว่าซั่นได้นุ่มได้เนื้อว่าซั่น
เห็นมันย่อยแล้ว
อืมนั่นแหละยังวะแต่ถ้าบ่อยากเป็นนะเราจุ่มหลายโพดสอนได้บ่นะ
มือเจ้าบ่ทันไป
เจ้าบ่ต้องจุ่มหลายเขาบอกคำบิดฮะ
เพื่อนคือกันครับ
อืม อืม
เอาคงว่าอยากให้ช่วย
มันก็จะชมพรดี
ฮะ
เออ
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่นะเอ้ยสะอ้นนี่บ่ได้การเลย นั่นมันสิบ่งามค่ะ
โอ้เขาเปิดเพลงกันพังพ่อมันจังบ่คลายเครียดอันเครียด
เด้นี่นักร้องนี่ร้องนี่แม่ว่านยังร้องเพลง
ร้องเพลงพ่อมันจังม่วน
ลองดู บ่นะ อดีตฮัก
อืม
เพลงยังเกาะ เอฟ ซี คอมานะคอยบอกเจ้า
อืม
เพลงยังเกาะคอยลืมนะ
คือ
ฮักน้องจนวันตายบ่
บ่แม่น
<laughs>
<laughs>
อันทองสิบบาทตื้อนะ
เออ
เออขะดองโคตรแพง
ค่าดองโคตรแพง
บ่มีเงินค่าดองโคตรแพง
ไอแต่งเจ้าบ่ได้ดอกขะดองจะโคตรแพง คำสิบบาทตื้อ
เงินสองร้อยล้านสามสิบบาทตื้อ
อืม แต่งได้
อ่าพักเอาเด้อพี่น้อง
ไอแต่งเจ้าบ่ได้ดอก
มันจังบ่เหงาเฮ็ดเวียกมันจังบ่เมื่อยร้องเพลงไปนำ
ดก
เนาะ
แสดงเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นเมื่อยแล้วข่อยบ่ได้มานั่งเบิ่ง พากันนั่ง
เพิ่นเออเพิ่นอยากให้
มามาซอยในท้องเพิ่นว่า
เพิ่นอยากให้ มานั่ง
ให้กำลังใจเดียว
หางนั่งให้กำลังใจ
บ่เมื่อยแล้วบ่เศร้าเมื่อยแล้ว
สาวแล้ว
เออเศร้าแล้ว
อ่าสะ
โอ
โอ้
อ่อน้
ย
ย
โอ
มานั่ง
เว้าดีๆก็ได้คำสั้นมาเนาะ
้ย
นั่งนั่งอดนั่ง
นั่งเบิ่งซะนะ
นางโดที่เธอครับ
นั่งดมเอาสีอะไรนะ
มาดมทินเนอร์นำกันมาซะ
ดม เอาให้อัดปากเลย
เออหัวเนาะ
สะอ่อนคู่นี่
ลง
เมื่อกี้นี่เพิ่นนั่งท่า
พี่น้อง สาวน้องก็สิเมื่อหวานแหววกันพี่น้องเอ้ยสาวน้องอิสาแล้ว สาวน้องก็สิเมื่อหวานแหววก็สาวน้องก็ได้ <laughs>
น้องก็คิดฮอดว่าที่สามีแหละ
คิดฮอดมาทันทีบ่
เออ
เอ้ยเห็นพวกเจ้าหวานแล้วก็คิดฮอดทันทีเพิ่นว่า
เออ ข้าวใหม่ป่ามันพอดีถึงยามหนาวซ้ำพี่น้องเอ้ยจักแม่นเหมาะเจาะ
เออ
เดือนสามแต่งกันเลยว่าซั่น
เพิ่นอยากให้เฮียงข้างโอ้ย
ว้าวไปแล้วเนาะ <coughs> เริ่มแล้วสาวนอมพาแซ่บ
<laughs> พอดีเลยพี่น้องเอ้ยสงกรานต์ได้ยินข่าวดีบ่แม่นเนาะ <laughs>
ว่าคือกัน
เดือนหน้านี่ละ
บ่แม่นได้สงกรานต์นำผู้ใดสงกรานต์ลิ้นบุญลิ้นน้ำผู้ใด
บ่แม่น
โอ้ยปีนี้สิได้เล่นบ่นะนะ ยังโควิดแต่เขาบ่ให้เล่นอีกแล้ว
โอ้มันก็เบิดเลยเนาะปีหน้าพู้น เบ้าหน้านี่สูงเลยได้พี่น้องเอ้ย แม่นเมตรแปดสิบพุ่นบ่
บ่
เมตรเจ็ดสิบห้า
พ่อแม่ไอ้ตามหาเพิ่นร้องเพลงเมื่อวานเบิดมื้อได้พี่น้องเอ้ย เวียกงานเพิ่นหลาย ให้เจ้าไปซอยว่าซั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแนวแกะเนาะหาแกะปกมันกันใช่
อันนั่งอยู่นอกเฮือนก็บ่ก็บ่ฮ้อนหน่อยอ้น เจ้าใส่อันนั้นนะ เจ้าใส่อันอันกันฮ้อนนะนะ
อะไรก็
นั่งอยู่หั่นก็บ่ฮ้อนว่านั่งพากันนั่งอยู่นี่บ่ฮ้อน เจ้าใส่อันหยังก็
แผ่นกันหัวร้อน
เออ เห็นบ่สร้างก็บ่แม่นสร้างท่ากันต่างกันเลยได้กับสาวอ้นกับบ่าวนาท่า
โอ้ ที่แรกไงท่าอยู่แต่ท่ามันบริเอียด ก็เลยท่า
สาวอ้นก็ยืนเคียงข้างบ่าวนาอยู่พี่น้อง
ท่าบละเอียด
อืมเพิ่นน่ะ
เหรอ มาซอยข่อยแน่ข่อยท่าผู้เดียวข่อยเมื่อย
เอ้าก็คิดว่าจะท่าละเอียดเนาะไม่เห็นมัน
เบิ่งแต่เพิ่นกันแต่เพิ่นนั่น
นะ โควิดข่อยคือเก่าเลยล่ะ ตาย
เฮ็ดบ่งามบ่บ่คักกับน้ำใจเนาะบ่าวนา นับชื่อว่าตีพระอีกเป็นผู้ท่านี่ว่าสีนี่ว่ะ
แล้วให้น้ำบางทีเบิ่งนะบางเถื่อไปไป เห็ดเวียกครับหมอ กินที่
ให้ข่อยไปทาสี บอกให้ข่อยไปซอยบอก
อืม
เออ
เออเจ้า
ข่อยข่อยมีค่าแรงได้
เจ้าต้องเรียน
จะสิจ้างข่อยบอก
จ้าง
ในวันหนึ่งแสนหาเลย
โอ้ โห
<laughs> วันห้าร้อยซ้ำสร้างวะ
วันแสนหาเลย
บ่ฮอดสั่ง
บ่หอดสร้างเลย อันค่าแรงสร้างข่อยเอาเบิดได้ค่าแรงเจ้า
อืมเอาเอา
เอาก็เอา ผู้ใดสนใจงาน บ่าวนาทำได้ทุกอย่างพี่น้อง
ติดต่อมาเลยเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้
ได้มาเลยนะจ้า
ก็บอกถึงขนาดนั้น
อันมีคนใดที่ไปทำงานอยู่ไทยแล้วอยากเฮ็ดบ้านน่ะติดต่อสร้างนามาเด้อพี่น้องรับเหมาเบิด
เพิ่นเพิ่นมีทีมงานเพิ่นน่ะคืออั่น พี่น้องนี่เป็นงานเบิดเลยพี่น้องเลย
อ้ายน้องเพิ่น เป็นเบิดเป็น
เดี๋ยวอย่าปิ่นไปส่งนะอายพี่น้อง
เป็นสร้างเบิด
<laughs> บ่แม่นเห็นแล้วบ่บุ
ยัง
ฮะ
ยัง
เพียงแง่เดี๋ยวพี่น้องอย่ายืนชี้ไกลๆเลย
<laughs> คันอยากสิมืดๆนิดนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันมืดเด้ออ้นบ่ไต่ไผแน่
สรุปแล้วนี่ให้คอยมาซอยให้เขามายืนเบิ่งพี่น้อง
ไต่ไผแน่ไต่ไผแน่
ได้แล้ว
บ่มันจักมืด
ไม่คือนะภาพละเอียดเนาะโควิดข่อยคือเก่า
ก็เบ้านั่นนี่ก็ได้ดอกมายืนเบิ่งข่อยแน่ข่อยข่อยสิได้เศร้าเมื่อย
เออ
อืมเออ
แล้วก็แล้วฉันดอก
แม่
อันนี้มาซอยข่อยแน่บ่พอข่อยมาปัดอยู่สองสองสามบาทข่อยมามามาข่อยเฮ็ดเองข่อยว่า
อืม
เพียงบาท
มันบ่ละเอียด
ทาทาสีเพิ่นพอดีได้สองมือพี่น้อง ข้างหน้าแล้วแล้วพี่น้องอันทายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
แล้วได้พี่น้องเอ้ยทางนี้ แล้วมันก็เอาสีงามๆมาได้พี่น้อง เด็กเพิ่นทาแล้วล่ะ ฉันน้องสิให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวพี่น้องงามล่ะ เข้ากันเลยบัดนี้ เข้ากันนะ งามสร้างนาทา สนอมยังไปทะละกลับเด้อพี่น้อง อาจสิเป็นทิศหน้าเด้อกลับพี่น้อง ทิศหน้ามันทิศเด้อกลับพี่น้อง มาจอบเบิ่งสะอดอีกก่อน งามงาม อ่าแต่เพิ่นพากันซุ่มอย่างเนาะพี่น้อง <laughs> เอาลาพี่ลาน้องไงเด้อจ้า
เอา ลาไปก่อนนะจ้า ว้าวไลฟ์
เอาลาเด้อปานะเด้อ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมและติดตามเราทั้งสองคนได้ที่ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า
ลาไปนำกัน เบาหน้าเด้อซะ เออสองสองน้องลุงคนน่ารักทำไม เออ
ติดตามเลยเด้อ
จ้าบ๊ายบายสำหรับพาแซ่บเด้อจ้า